เรียนเล็กครับสอนดีครับสอนฟรีด้วยครับโรงเรียนเก่าผมนะครับ ถึงจะเยอะแต่ครูไม่ค่อยสนใจเด็กครับสนใจพวกแบบ เด็กที่แบบมีเงินนะครับแบบ ถ้าคนเด็กมีเงินจะทำอะไรก็ได้
ตอนแรกครูแววมีความหวั่นๆตอนที่มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคือมาถึงปีหกหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าจะยุบรวมควบรวม
มีผลการศึกษาจากธนาคารโลกก็ออกมายืนยันด้วยนะครับแต่ไม่เคยที่จะรับการแก้ไขอย่างจริงจังสักทีนั่นก็คือปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก
พอครูว่างไม่บรรจุ แล้วเขาไม่มีนักเรียนครูสอนนักเรียนเด็กเขาเขาก็จำเป็น ยุบก็ยุบ เห็นไหมฮะวิธีการทรมานมากโหดเหี้ยม ผมถือว่าเป็นฆาตกรรมทางการศึกษา
งบประมาณสำหรับพัฒนาประเทศในแต่ละปี ถูกทุ่มให้กับกระทรวงศึกษาธิการมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆ แต่ดูเหมือนว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะไม่เป็นไปตามที่หลายคนคาดหวัง ระบบการศึกษาไทยมีปัญหาหลายเรื่องที่ยังรอแก้ไข ไม่เพียงแค่ปัญหาที่ต้องแก้เร่งด่วน ปัญหาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา และถูกมองว่าเป็นภัยเงียบของระบบการศึกษาในระยะยาว คือเรื่องโรงเรียนขนาดเล็ก
ผมเล่าให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะโรงเรียนขนาดเล็กก็คือโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคน ข้อมูลสพทนะครับระบุว่าปีหกหกเนี่ยมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก แห่ง จากโรงเรียนทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสอง แห่งเกินครึ่งเข้าไปแล้วและที่น่ากลัวคือยังมีโรงเรียนที่กำลังเล็กที่มีนักเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสองร้อยคนเนี่ยอยู่ราวๆอีก เจ็ดพัน แห่งที่กำลังจะเล็กในอนาคตอันใกล้เนื่องจากอัตราการเกิดทยอยลดลงเรื่อยๆ
ตัวเลขการเกิดรวมทั่วประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ห้าแสน คน ลดลงต่อเนื่องหากเทียบกับตัวเลขเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งอยู่หลัก หกแสน คน เมื่อนักเรียนน้อยลง โรงเรียนที่เคยเป็นสถาบันหลักย่อมได้รับผลกระทบ จำนวนนักเรียนในโรงเรียนท้องถิ่นหลายแห่งลดลง จนภาครัฐมีนโยบายยุบและควบรวมโรงเรียน การควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กส่งผลต่อนักเรียนในหลายด้านบางคนต้องเดินทางไกลขึ้นเพื่อไปเรียนโรงเรียนในศูนย์กลางที่อยู่ไกลจากที่พักมากกว่าเดิม ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น บรรยากาศการเรียนที่ไม่คุ้นเคยก็ส่งผลต่อการเรียนเช่นกัน
ไม่อยากให้ยุบเพราะว่าหนึ่งลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเราอยู่เนี่ยถึงครูจะน้อยถึงเด็กจะน้อยก็มันมันเด็กได้รับความอบอุ่นอะไรมากกว่ามากกว่าที่อยู่ในเมืองเนาะ ถ้าในเมืองอ่ะ เด็กมีการแข่งขันกันเยอะ ด้านเทคโนโลยีด้านอะไรอ่ะบางครั้งถ้าเด็กแถวบ้านนอกอย่างเราอ่ะไปในเมืองเห็นเขาถือ โทรศัพท์ไปก็อยากได้มันก็เลยจะทำให้ครอบครัวมีปัญหากันอีก
ครูสอนนะครูจะสอนรายละเอียดมากครับแบบละเอียดมากผมก็เลยแบบ คิดแล้วก็ทำได้เลยครับว่าโรงเรียนเก่าผมนะครับ ถึงจะเยอะแต่ครูไม่ค่อยสนใจเด็กครับแบบจะทำอะไรครูไม่สนใจฮะสนใจพวกแบบ เด็กที่แบบมีเงินนะครับแบบ ถ้าคนเด็กมีเงินจะทำอะไรก็ได้ครับ ผมเด็กไม่มีเงินผมก็เลยแบบ โดนต่อว่านู่นต่อว่านี่ครับผมก็เลยออกมาโรงเรียนครับ แล้วครูก็สอนไม่ดีด้วย เสีย เรียนเล็กครับสอนดีครับสอนฟรีด้วยครับโดนยุบไปผมก็ต้องเสียใจแล้วครับเพราะว่า เพื่อนพวกโอกาสแบบนี้มันมีน้อยครับ เพราะแบบเพื่อนมันก็ดีด้วยนะครับ ถ้ายุบถ้าแบบแยกย้ายโรงเรียนแบบไม่ได้อยู่โรงเรียนด้วยด้วยกันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าผมแบบไปย้ายโรงเรียนอื่นก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเป็นยังไงครับ
นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวเวียงเหนือ อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เล่าความแตกต่างระหว่างโรงเรียนที่เคยสัมผัส อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่าง ซึ่งมีจำนวนโรงเรียนลดลงต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี ยี่สิบสอง โรงเรียน ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนโรงเรียนลดลงครึ่งหนึ่งเหลือเพียง สิบเอ็ด โรงเรียนเท่านั้น อัตราเด็กเกิดน้อย ส่งผลต่อโรงเรียนขนาดเล็ก จำนวนนักเรียนในโรงเรียนก็ลดลงตามไปด้วยโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่า สี่สิบ คน ยิ่งเสี่ยงถูกยุบหรือถูกควบรวมมากขึ้น โรงเรียนบ้านหัวเวียงเหนือจังหวัดน่านเข้าข่ายเสี่ยงถูกยุบ โดยข้อมูลจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า โรงเรียนบ้านหัวเวียงเหนือมีนักเรียนทั้งระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษารวมทั้งหมด สามสิบสี่ คน แม้จะมีชุมชนใหญ่อยู่รอบโรงเรียนถึง สี่ ชุมชน แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่นี้มีเด็กเกิดใหม่เพียง ห้า คนเท่านั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน มีเด็กเกิดใหม่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน ตัวเลขการเกิดลดลงต่อเนื่องเมื่อเทียบกับสถิติการเกิดย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีเด็กเกิดใหม่ ห้าร้อยยี่สิบสอง คน
ด้วยสภาพสังคมและเศรษฐกิจแบบนี้ยิ่งทำให้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก ทวีความรุนแรงอยู่ในระดับวิกฤตครับที่ผ่านมาครับจนถึงปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการไม่เคยคิดที่จะแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างจริงจังเลยเหมือนป่วยเป็นโรคร้ายแต่ให้กินแค่ยาพาราครับท่านประธานปล่อยให้ลุกลามแล้วก็ตายไปเองตามยถากรรม
การยุบโรงเรียนมันไปคลุกรุ่นอยู่ที่อำเภอแล้วครับนายอำเภอแต่ละอำเภอไม่ว่าที่นครพนมที่สกลนครที่อุดรประชุมสจประชุมอะไรหมดแล้วยุบโรงเรียน นายอำเภอบางคนได้รับคำสั่งจากผู้ว่าเด็ดขาดประชุมนี่ไม่ฟังใครอะ นี่คือนโยบายนี่คือหนังสือที่ได้รับการสั่งมายุบอย่างเดียว
การควบรวมโรงเรียนที่ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแถมมีแนวโน้มว่าจะควบรวมน้อยลงเรื่อยๆราวกับว่าไม่มีปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอยู่แล้วจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเป้าหมายการควบรวมโรงเรียน สี่ร้อย แห่งนะครับ ก็ทำได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปีต่อมานะในปี หกสี่ หกห้า หกหก มีการปรับเป้าหมายลงมาอีกปัญหารุนแรงขึ้นปรับเป้าหมายลงมาอีกเหลือ สามร้อยห้าสิบ แห่ง แต่ควบรวมจริงได้ไงฮะ แปดสิบ แห่ง สี่สิบเอ็ด แห่งปี หกหก เหมือนจะรู้ตัวดีขึ้นมาหน่อยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แห่ง แต่เกิดอะไรขึ้นกับปี หกเจ็ด ทำไมถึงปรับเป้าหมายเหลือแค่ สองร้อย แห่งเท่านั้น
นักวิชาการและนักการเมืองหลายคนมีความคิดเห็นต่อนโยบายด้านโรงเรียนขนาดเล็กแตกต่างกันออกไป ท้ายที่สุดแล้วหน่วยงานต่างๆต้องร่วมมือกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่จะเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ทางผู้ใหญ่ก็จะมองในเรื่องของเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับ มองว่าถ้าถ้าเด็กจำนวนน้อยมันมันลงทุนไม่คุ้มอย่างเงี้ยถ้าถ้าเอาตัวนี้มาเป็นเป็นหลักมาเป็นโจทย์เนี่ยก็จะไม่สามารถสร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นได้ ถ้าเด็กมันจำนวนน้อยเราก็ควรจะปรับลดปรับลดจำนวนครูลงนะครับ ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่นะครับ แล้วก็ให้โอกาสเขานะครับ เพื่อให้ระยะห่างเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานี่มันมันแคบลงเด็กในเมืองเด็กบนดอยนะครับ เด็กในตัวจังหวัดก็ให้มันใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ถ้าจะให้โรงเรียนขนาดเล็กมันมันอยู่ได้แบบสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครองหรือหรือกลุ่มคนหรือบุคคลที่มีมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณของโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะให้ จัดสรรงบประมาณมาดูแลโรงเรียนเหล่านี้นะครับ แบบเดียวกันทั้งประเทศนะครับเอออนุบาลพันเจ็ดประถมพันแปดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าถ้าถ้าเราเอาตัวนี้มาเป็นโจทย์ในการตั้งเนี่ยนะครับจำนวนเด็กมีเท่าไหร่แล้วก็คูณเข้าไปจำนวนเงินมันก็น้อยนิดบริหารไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราตั้งโจทย์ว่า โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยถ้ามีเงินก้อนหนึ่งมาตั้งไว้ให้เลย ว่าจะจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ มันจึงจะมีคุณภาพเนี่ย นะครับ อันนี้มันก็จะจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เด็กอะเหมือนเป็นครูเราเลยทุกวันนี้บางทีเขาก็สอนปรัชญาชีวิตให้เราเหมือนกันนะกับการใช้ชีวิตว่าเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนภายใต้ข้อจำกัดของเขายังไงซึ่งครูแววก็พยายามที่จะให้มุมมองว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้เนาะเหมือนกับโรงเรียนขนาดเล็กเราทุกวันนี้คือเราอยู่ภายใต้ข้อจำกัดในหลายๆเรื่องแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้ภายใต้ข้อจำกัดนี้ค่ะก็เป็นมุมมองหนึ่งให้เก็บเด็กนักเรียนว่าเห็นไหมว่าโรงเรียนเราถึงแม้เรามีข้อจำกัดเรายังใช้ชีวิตอยู่ได้ดังนั้นนักเรียนอยู่ในภายใต้ข้อจำกัดนักเรียนก็ต้องอยู่ให้ได้ในข้อจำกัดนี้แล้วเราก็สามารถเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองฉะนั้นครูแววก็พยายามสร้างกิจกรรมที่มันทำให้เด็กได้พี่ๆเด็กนักเรียนอะได้มองว่าตัวเองมีคุณค่าตัวเองยังมีตัวตนอยู่ยังมีชีวิตอยู่ที่จะ ใช้ชีวิตต่อไปได้ค่ะ